بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องหลายครับกลับมาพบกันในรายการวันละหะดีษนะครับ วันนี้ก็เป็นหะดีษอีกบทหนึ่งเป็นหะดีษที่24นะครับ ในครั้งที่แล้วเราได้พูดในหะดีษที่23ก็คือการทำอิบาดะห์แต่พอดี เราได้นำเสนอหะดีษ ที่ว่ามีคนสามกลุ่มแยกย้ายไปตามบ้านภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ไปถามถึงการทำอิบาดะห์ของท่านนบี ครั้นเมื่อเขาได้คำตอบก็เห็นว่าที่สิ่งท่านนบีนั้นได้ทำดูแล้วมันน้อยเพราะเขานั้นมีความสามารถที่จะทำได้เยอะกว่านี้อีก นะครับ ก็ อะไรครับเนื่องจากว่านบีเนี่ยได้รับการอภัยโทษในความผิดที่ผ่านมา และก็ที่จะเกิดขึ้นก็คือเทียบกับนบีไม่ได้นบีเนี่ยได้รับการอภัยโทษแล้วทั้งที่ผ่านมาและที่จะเกิดขึ้นนบีทำอิบาดะห์แค่นี้อ้าวเรามีความผิดมีบาปเราก็ต้องทำให้เยอะอันนี้คือความคิดของคนต่างๆเหล่านี้ จนกระทั่งบางคนเนี่ยก็บอกว่าจะละหมาดตลอดเลยทั้งคืน นะบางคนก็บอกว่าจะถือศีลอดตลอดจะไม่เว้น นะครับบางคนก็บอกว่าจะไม่ยุ่งกับผู้หญิงจะไม่แต่งงานแล้ว นะครับเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทราบข่าวตรงนี้เนี่ยก็เลย บอกว่าฉันเนี่ยเกรงกลัวอัลลอฮ์ฉันเนี่ยยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากที่สุดในหมู่ทั้งหลาย แต่นบีก็อะไรครับถือศีลอดแล้วก็มีเว้น นะท่านนบีละหมาดแล้วก็มีอะไรครับมีนอนท่านนบีก็มีครอบครัวแต่งงานกับบรรดาผู้หญิงนบีบอกในหะดีษว่าฟะมันรอกิบะอันซุนนะตีฟะไลซะมินนีใครที่ไม่ปรารถนาในแนวทางในซุนนะห์ของฉันฟะไลซะมินนีเขาก็ไม่ใช่พวกของฉันเขาก็ไม่ได้อยู่ในแนวทางของฉันอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ใคร่ครวญนะครับคิดแล้วก็พิจารณาว่าเรานั้นต้องทำให้อยู่ในกรอบให้อยู่ในซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะต้องไม่เลยเถิดไม่สุดโต่งในเรื่องของการทำอิบาดะห์ ครับ พี่น้องหลายครับมา วันนี้เรามาดูในหะดีษที่24ซึ่งก็ เป็นสิ่งที่เราคล้ายๆกับเรื่องที่ได้นำเสนอไปหรือว่าหะดีษที่ผ่านไปแล้ว เพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งเรียกว่า เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ระหว่างซอฮาบะห์สองท่าน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีคนหนึ่งเนี่ย มุ่งในการที่จะทำอิบาดะห์ ในดุนยาเนี่ยไม่ได้สนนะ มุ่งในการที่จะถือศีลอดมุ่งในการที่จะละหมาด แต่นั่นแหละครับ ถ้าเราเยอะเกินไปเรื่องของการทำอิบาดะห์จนลืม เวลาให้กับ เรียกว่าสิ่งที่จะต้องให้กับอัลลอฮ์ สิ่งที่ต้องให้กับตัวของเรา สิ่งที่จะต้องให้กับครอบครัวสิ่งที่ต้องให้กับคนอื่นที่เขาควรจะได้รับสิทธิเนี่ย บกพร่องไป บางทีแบบว่าเรื่องละหมาดถือศีลอดเนี่ย ให้สิทธิกับอัลลอฮ์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้อง สิทธิของอัลลอฮ์ก็ต้องให้อันนี้ต้องมีอยู่แล้วเอาสิทธิของตัวเองที่ได้รับการพักผ่อนได้รับการผ่อนคลายก็มีสิทธิที่จะต้องให้กับภรรยาให้กับลูกให้กับคนที่เขาจะต้องรับสิทธิจากเราเนี่ยมันก็ต้องมี ไม่ใช่ว่าฉันอิบาดะห์อย่างเดียวอันนี้ให้สิทธิให้กับอัลลอฮ์จนตัวเองเนี่ยได้รับความลำบากเมื่อยล้าเหนื่อยล้าก็ฝืนอันนี้ก็ไม่ใช่ หรือภรรยากับลูกก็ไม่ได้รับการดูแลได้รับการทอดทิ้งตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้ให้สิทธิก็มีความผิด นะครับหรือคนอื่นเอาแขกมานี่ก็ต้อง สมควรที่ได้อิกรอมให้เกียรติแขกเอาก็ต้องมีสิทธิที่จะได้รับ ฉะนั้น อันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเดี๋ยวเราดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างซอฮาบะห์สองท่านนี้นะครับแล้วก็เราก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เราดูตัวบทนะครับ อัลอบีจุฮัยฟะตะกอละ อัคอนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบัยนะซัลมานะวะอบิดดารดา อัลอบีจุฮัยฟะ นะครับอบีจุฮัยฟะจากท่านอบีจุฮัยฟะรอฎิยัลลอฮุอันฮุอบีจุฮัยฟะก็คือว่า บุตรของอับดุลละห์นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า อาคอนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบัยนะซัลมานะวะอบิดดารดา บอกว่าไงครับบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สถาปนาความเป็นพี่น้องระหว่างซัลมานกับอบิดดารดา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ซัลมานท่านซัลมานและก็ท่านอบิดดารดาเนี่ยเป็นพี่น้องกัน นะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติม ฟะซาระซัลมานุอบัดดารดาอี นะครับซัลมานก็ได้ไปเยี่ยมอบิดดารดา ฟะรออุมมัดดารดาอิมุตะบัดดิละตัน เขาได้เห็นอุมมุดดารดา ก็คือซัลมานเนี่ยนะได้เห็นอุมมุดดารดาเนี่ย ก็คือภรรยาของอบิดดารดาเนี่ยอะไรครับมุตะบัดดิละตันสวมเสื้อผ้าที่มอมแมมสวมเสื้อผ้าที่ซอมซ่อแล้ว ไม่มีความสวยมัน นะเสื้อผ้าที่มอมแมมที่ซอมซ่อที่ไม่ค่อยได้สวยอะไรแล้ว นะครับ ฟะกอละละฮามาชะนุกิ เขาจึงถามว่าหรือซัลมานนี่ก็เลยถามว่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง กอลัตอะคูกะอบุดดารดาอิไลซะละฮูฮาญะตุนฟิดดุนยา นางก็ตอบว่าก็คือภรรยาของอบูดารดะเนี่ยนะครับ ก็ตอบว่าหรืออบูดารดะเนี่ยตอบว่าอบูดารดะพี่ชายของท่านเนี่ยไม่ต้องการ โลกนี้เสียแล้ว นะครับ บอกไลซาลาอูฮาญะตุนฟิดดุนยาไม่ต้องการโลกดุนยานี้แหละ นะครับ ยังไงต่อฟะจาอบูดารดะและอบูดารดะก็ได้มา ฟะซอนะอะละฮูตะอามันและก็มาทำอาหาร ให้ท่านซัลมาน นะครับ ฟะกอละกุล กอละฟะอินนีซออิม ฟะกอละกุลเขาก็จึงกล่าวว่าท่านจงทานสิ ท่านจงรับประทานอาหาร นะครับ ทำอาหารมาเลี้ยงเนี่ยก็บอกว่ารับประทานอาหารเถิด กอละฟะอินนีซออิม ส่วนฉันเนี่ยถือศีลอดอยู่ ทำอาหารให้ท่านซัลมานแล้วก็บอกให้ทานให้กินเพราะฉันเนี่ยถือศีลอด กอละมาอานะบิอากิลินฮัตตาตะกุลุ ท่านซัลมานนี่กล่าวว่าไงครับ มาอานะบิอากิลินฉันจะไม่ยอมรับประทานอาหารฮัตตาตะกุละจนกว่าท่านจะรับประทานด้วย กอละฟะอากัล เขาก็จึงรับประทานอาหาร ก็คืออบูดารดะนี่ก็รับประทานอาหารด้วย นะครับฟะลัมมากานัลไลลุซะฮะบะอบูดารดะอียะกูม ครั้น พอเวลากลางคืนนะครับ หรือพอตกกลางคืนเนี่ยอบูดารดะก็ได้ลุกขึ้นทำความดี ยืนขึ้นแล้ว ละหมาดอะไรต่างๆวิงวอนอะไรต่างๆนะ ยะกูมยืนขึ้นแล้วที่จะทำความดี ก็ละนำซัลมานก็กล่าวกับเขาว่าจงนอน ฟานามะอบูดารดะก็อะไรครับเขาก็นอน ซุมมาซะฮะบะยะกูม หลังจากนั้น ต่อมาเขาก็ลุกขึ้นไปทำความดีอีก ฟะกอละนำซัลมานก็ได้กล่าวว่า จงนอนเถิด ต่อมาครับฟะลัมมากานะมินอาคิริลไลลี ครั้นเมื่ออะไรครับ เรียกว่าช่วงท้ายของเวลากลางคืน หรือเมื่อใกล้รุ่งนะช่วงท้ายของเวลากลางคืนซัลมานก็ได้กล่าวว่ากอละซัลมานุกุมิลอานซัลมานก็ได้กล่าวว่าจงลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ พอเวลาช่วงท้ายของเวลากลางคืนหรือว่าใกล้จะ เช้าใกล้จะอะไรใกล้จะรุ่งนั่นแหละ กอละซัลมานุกุมิลอานซัลมานก็บอกกับอบิดารดาบอกว่ายืนลุกขึ้นได้แล้วตอนนี้ ฟาซอลลายาแล้วทั้งสองก็ได้ละหมาดร่วมกัน นะครับ ฟะกอละละฮูซัลมานุ นะครับซัลมานก็กล่าวขึ้นว่า อินนะลิร็อบบิกะอะลัยกะฮักกอ นะครับ บอกว่าอะไรครับ บอกว่าอินนะลิร็อบบิกะอะลัยกะฮักกอ ครับบอกว่าแท้จริง นะครับพระผู้อภิบาลของท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับจากท่าน หรือแท้จริงอัลลอฮ์นั้นมีสิทธิเหนือตัวท่านก็คือได้รับจากท่านนะ วะลินัฟซิกะอะลัยกะฮักกอ ตัวของท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้จากท่าน วะลิอะฮลิกะอะลัยกะฮักกอ นะครับและครอบครัวของท่านก็มีสิทธิ์ ที่จะได้รับจากท่านเช่นเดียวกัน ฟะอะติกุลลซีฮักกินฮักกออันนี้คือสิ่งที่ท่านซัลมานได้บอกกับท่านอบูดารดะนะครับบอกว่าฟะอะติกุลลซีฮักกินฮักกอฮู นะดังนั้นท่านจงมอบสิทธิ์ นะครับให้แก่ผู้มีสิทธิ์โดยสมบูรณ์เถิด ครับให้สิทธิ์ แก่ให้แก่ทุกผู้ที่มีสิทธิ์ ใครที่มีสิทธิ์ได้รับนี่ก็ให้ได้สิทธิ์ตรงนั้นไป ฟะอะตันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะซะกรซาลิกะละ ต่อมานะครับอบูดารดะนี่ ได้มาหาท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ได้เล่าเรื่องดังกล่าวให้ฟัง ในสิ่งที่ท่านซัลมานได้บอกกับเขานี่อบูดารดะนี่ก็มาหาท่านนบีแล้วก็ได้ บอกเรื่องดังกล่าวให้ท่านนบีได้รับทราบ ฟะกอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ซอดะกอซัลมานุ ซัลมานพูดถูกแล้ว นะครับซัลมานพูดถูกแล้ว รอวาฮุลบุคอรีบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ นะครับ ครับพี่น้องหลายครับใน หะดีษบทนี้นะครับ เราได้บอกไปแล้วว่าคล้ายๆกับหะดีษที่ได้ผ่านมาแหละในเรื่องของการทำอิบาดะห์ หะดีษบทนี้บอกไปแล้วว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างท่านซัลมานอัลฟาริซีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกับท่านอบิดารดะ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยให้ท่านซัลมานกับอบิดารดะเนี่ยเป็นพี่น้องกัน นะครับอาคอบัยนะฮูมานะครับหรืออาคอนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบัยนะซัลมานะวะอบิดารดะนบีให้ซัลมานกับอบิดารดะนั้นเป็นพี่น้องกัน นะครับก็ดังกล่าวนี้เนื่องจากว่าเมื่อชาวมุฮาญิรีนเนี่ยเดินทาง นะครับอพยพมามาดีนะห์ นะครับมามาดีนะห์นี่ก็มีเรียกว่าชาวอันซอร นะครับคอยช่วยเหลือที่มีบ้านมีหลักแหล่งอยู่ที่มาดีนะห์แล้วก็มีเรื่องการศรัทธามีอีหม่าน นะครับก่อนหน้านี้แล้ว ก็ชาวมุฮาญิรินก็ทิ้งบ้านทิ้ง สวนทิ้งอะไรทรัพย์สินเอามานี่นบีก็เอามาก็ไม่มี ในเรื่องของทรัพย์สินไม่มีในเรื่องของอะไรที่อยู่บ้านอะไรต่างๆนบีก็เลยให้จับคู่กัน ระหว่างชาวมุฮาญิรินกับชาวอันซอร นะครับ ก็ จนกระทั่ง ให้ชาวมุฮาญิรีและชาวอันซอรเนี่ยสามารถรับมรดกซึ่งกันและกันได้ถึงขนาดนั้นนะครับในช่วงแรก ให้เป็นพี่น้องกันช่วยเหลือกันโดยเฉพาะชาวอันซอรเนี่ยช่วยเหลือชาวมุฮาญิรี ในเรื่องของที่อยู่ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแม้กระทั่งบางคนก็ ยอมที่จะหย่าภรรยาของเขา นะเพื่อที่จะให้พี่น้องเขาเนี่ยได้แต่งกับภรรยาของเขาที่เขาหย่าไปตรงเนี้ย นะจะได้มีภรรยา และก็ให้รับมรดกซึ่งกันและกันได้ ในช่วงต้น จนกระทั่งมาอยู่ในระยะเวลาหนึ่งเนี่ย ชาวมุฮาญิรีนที่อพยพมาจากมักกะฮ์เนี่ยก็ เรียกว่า มีความสามารถแหละ มีความสามารถมีอะไรต่างๆและพอ ช่วยตัวเองอะไรได้บ้างแล้วเนี่ย ก็ จำกัดนะครับ ในเรื่องของการรับมรดกเนี่ยให้อยู่เฉพาะ ในเรื่องของการเป็นเครือญาติ นะครับให้การรับมรดกซึ่งตอนแรกบอกว่าสามารถรับมรดกซึ่งกันและกันได้แต่หลังจากนั้นก็มีการยกเลิก นะครับให้เรื่องของมรดกนั้นอยู่อะไรครับ อยู่เฉพาะผู้ที่เป็นเครือญาติวะอุลุลอัรฮามิบะอฎุฮุมเอาลาบิบะอฎินฟีกิตาบิลลาห์นะคนที่เป็นเครือญาตินั้นมีความเหมาะสมยิ่งกว่าหรือบางส่วนของพวกเขาเหมาะสมยิ่งกว่าในคัมภีร์ของอัลลอฮ์ก็คือให้เรื่องของการรับมรดกนั้นอยู่เฉพาะในเรื่องของเครือญาตินะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องราวอันหนึ่ง การที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้จับคู่กันเนี่ย นะก็มีหลายคู่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้จับคู่กันช่วยเหลือกันเนี่ย ก็หนึ่งในนั้นก็คือท่านซัลมาน นะครับ อัลฟาริซี จับคู่กับอบิดดารดะ ท่านซัลมานฟาริซีเนี่ยก็ได้ไปหา พี่น้องของเขาเนี่ยนะก็คืออบิดดารดะที่นบีจับคู่กันเนี่ย ก็พบว่าอุมุดดารดะเนี่ยมุตะบัดซิละ มุตะบัดซิละนี่ก็คือสวมเสื้อผ้าแบบ มอมแมมซอมซ่อไม่ได้ แต่งแบบไม่ได้สวยไม่อะไรแล้ว อ้าวมันก็มีสาเหตุสินะ ท่านซัลมานก็เลยถามภรรยาของอบิดดารดะก็คืออุมุดดารดะเนี่ยถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็เลยบอกว่าอะไรครับก็บอกว่าเนี่ยพี่ของท่านเนี่ยนะพี่ชายของท่านเนี่ยไม่ต้องการแล้วดุนยาเนี่ย นะเหมือนสละแล้วนะ อ้าว หลังจากนั้นเนี่ยอบูดารดะนี่ก็ มาทำอาหาร ให้ท่านซัลมาน ก็บอกกับท่านซัลมานว่าให้กิน นะครับเพราะว่าอะไรฉันเนี่ยก็คืออบูดารดะบอกฉันถือศีลอด ท่านซัลมานบอกว่าไม่กินนะจนกว่าท่านจะกินด้วย อ้าวอบูดารดะก็กินเลยต้องกินด้วย พอเวลากลางคืนอีกอบูดาดาลุกขึ้นที่จะละหมาดทำความดีอะไรต่างๆท่านซัลมานบอกว่าให้นอนอบูดาดาก็นอน อ้าวลุกขึ้นอีก ท่านซัลมานบอกว่าให้นอนอ้าวก็นอน จนกระทั่งช่วงท้ายของกลางคืนเนี่ยซัลมานบอกว่ากูมินอาน ลุกได้แล้ว นะครับฟาซอลละยา บานัยก็คือบอกว่าฟาซอลละยาญามีอะและทั้งสองก็ละหมาดพร้อมกัน ละหมาดพร้อมกันตรงนี้นะครับ ท่าน อาจจะเป็นไปได้ว่า ละหมาดเป็นญะมาอะห์ อันนี้คือละหมาดยามค่ำคืนอาจจะละหมาดด้วยกัน หรืออาจจะเป็นเวลาที่บอกว่าพร้อมกันหมายถึงว่าในช่วงเวลานั้นแต่ก็ต่างคนต่างละหมาด นะครับซึ่งในประเด็นนี้หรือมัสอะละห์เนี่ยนะครับก็คือการละหมาดญะมาอะห์ ในยามค่ำคืนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อนุญาต หมายถึงเช่นละหมาดตะฮัจญุดอะไรต่างๆส่วนกิยามุรอมฎอนหรือละหมาดตะเราะวีห์อันนี้ก็ให้มีเป็นญะมาอะห์เพราะว่าสุนนะห์ของท่านนบี ได้ทำเป็นแบบอย่างตรงนี้ ส่วนถ้าละหมาดทั่วไปอื่นจากรอมฎอนเนี่ยนะเป็นตะฮัจญุดเป็นยามค่ำคืนเนี่ย ก็อนุญาตที่จะละหมาดเป็นญะมาอะห์เป็นบางครั้ง แต่ไม่ใช่ดาอิมันนะตลอดถ้าบางคืนเนี่ยก็จะต้องเป็นญะมาอะห์ตลอดเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ โดยหลักแล้วสุนนะท่านนบีก็จะละหมาดเพียงลำพังแต่ก็มีบางครั้งนะครับ มีคนมาละหมาดร่วมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในละหมาดในยามค่ำคืนเช่นท่านอิบนุอับบาส ท่าน ฮุซัยฟะอิบนุยามานท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด อย่างเงี้ยแต่อุลามะบอกว่าทำเป็นบางครั้ง นะถ้าเป็นญะมาอะห์นะ เป็นบางครั้งไม่ใช่ดาอิมันไม่ใช่ทุกคืนที่มีละหมาดตะฮัจญุดก็จะเป็นญะมาอะห์นี่ไม่ใช่ แต่อนุญาตให้ทำได้เป็นบางครั้งนะครับอันนี้ จากเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าฟาซัลลายาญามีอันทั้งสองนี้ก็ ลุกขึ้นละหมาดพร้อมกันอาจจะไม่ได้ว่าละหมาดเป็นญะมาอะห์ ละหมาดด้วยกันเลยหรือบอกว่าละหมาดพร้อมกันหมายถึงในเวลานั้นแหละแต่ต่างคนต่างละหมาด เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับท่านซัลมานเนี่ยก็ได้บอกนะ ได้นาซีฮะได้บอกได้เตือนผู้ที่เป็นพี่น้องกันบอกว่าอินนะลิร็อบบิกะอะลัยกะฮักกอ พระเจ้าของท่านนี่ก็มีสิทธิที่รับจากท่าน ละหมาดเพื่ออัลลอฮ์อันนี้ให้อัลลอฮ์ ถือศีลอดเพื่ออัลลอฮ์ทำความดีต่างๆอันนี้ อัลลอฮ์เนี่ยมีสิทธิที่ได้รับจากท่าน วะลินัฟซิกะอะลัยกะฮักกอตัวท่านก็ต้องอะไรครับ ตัวท่านก็มีสิทธิที่ได้รับจากท่าน ก็อะไรครับ ก็จะต้องให้สิทธิเหมือนกัน ไม่ใช่ฝืนไม่ใช่ทำอิบาดะห์จนตัวเองเนี่ยแย่จนตัวเองเนี่ยอาจจะไม่สบาย นะครับไม่ให้เราทำอย่างนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีสิทธิที่ได้รับจากเราอันนี้เราต้องให้กับอัลลอฮ์ ตัวของเราก็มีสิทธิ์ที่ได้รับจากตัวของเราคือได้รับการพักผ่อน นะบางครั้งอาจจะ เยอะหรือว่าเหนื่อยล้าอะไรก็มีการพักผ่อน วะลิอะฮลิกะอะลัยกะฮักกอและครอบครัวของท่านก็มีสิทธิที่ได้รับจากท่าน ภรรยาที่เราจะต้องดูแลลูกที่เรานั้นจะต้องให้การดูแล ไม่ใช่ทิ้งภรรยาทิ้งลูก นะครับแล้วก็ออกไป ที่นู่นที่นี่บางทีบอกว่าออกไปทำการดะวะห์ นะบอกว่าไปเรียกร้องแต่ว่าสิทธิตรงนี้เนี่ยที่ครอบครัวจะได้รับ ก็เรียกว่าบกพร่อง นะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามทำสิ กับอัลลอฮ์ในเรื่องของการดะวะห์ศาสนา มีใช่ไหมพยายามจัดกับครอบครัวกับลูกก็ดูแลเขา นะไม่ใช่ทิ้งไปเป็นเดือน2เดือน3เดือน นะแล้วก็ปล่อยให้เขาดูแลกันเอง หรือว่าให้คนอื่นมาดูแลซึ่งมันหน้าที่หลักของเราก็คือเนี่ยผู้เป็นสามีจะต้องดูแล ภรรยาดูแลลูก นั้นครอบครัวก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับจากเรา นะครับ ฟะอาติกุลลิซีฮักกินฮักกอนั้นผู้ที่มีสิทธิที่รับเนี่ยให้สิทธิของเขาเนี่ยให้สมบูรณ์ให้ดีที่สุดกับอัลลอฮ์ให้สิทธิกับอัลลอฮ์ กับตัวของเราให้สิทธิ กับครอบครัวของเรา ภรรยากับลูกของเราให้สิทธิกับพวกเขา ท่านนบีเนี่ยทำเป็นแบบอย่างครับ เอาเรื่องของอิบาดะห์นบีทำเอาเรื่องของตัวของท่านเอาท่านเนี่ยบอกไปแล้ว ละหมาดเนี่ยมีนอนถือศีลอดท่านนบีก็มีเว้นบ้าง นะครับ ท่าน ได้ทำการแต่งงาน มีภรรยา ก็แน่นอนครับมนุษย์เนี่ยก็มีในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของทางเพศอะไรต่างๆนะไม่ใช่ว่าไม่เอาแล้วเรื่องของพวกนี้ ก็จะได้ปกป้องตัวของตัวเองเนี่ยนะ จะได้ไม่ไปยุ่งในสิ่งที่ฮารอมทำซีนาอะไรต่างๆก็ให้สิทธิตรงนี้ว่า ที่เราจะได้รับตรงนี้นะจะได้ไม่ไปทำสิ่งที่ฮารอมภรรยาผู้หญิงก็จะได้ นะไม่ไปยุ่งกับสิ่งที่ฮารอมเหมือนกัน นั้นจากตรงนี้เราก็ให้สิทธิ ของแต่ละกลุ่มแต่ละคนที่จะได้รับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับ อย่างที่นบีได้ทำเป็นแบบอย่าง ก็ทำอิบาดะห์เรื่องของการดะวะห์นบีก็ทำเรื่องของครอบครัวนบีก็ดูแล อย่างนี้เป็นต้น เมื่อท่านซัลมานได้บอกกับท่านอบิดารดะ ไปแล้วเนี่ยนะอบิดารดะนี่ ก็ไปหาท่านนบีแล้วก็ บอกสิ่งดังกล่าวที่ ซัลมานได้บอกกับเขาเนี่ยนบีก็บอกซอดากอซัลมานุ ซัลมานเนี่ยพูดถูกแล้วนบียอมรับกับ คำกล่าวหรือสิ่งที่ท่านซัลมานเนี่ยได้บอก นะครับฉะนั้นจากตรงเนี้ย เราได้รับทราบแล้วว่าการที่เราจะทำความดีทำอิบาดะห์จะละหมาดจะถือศีลอดเนี่ยอย่าบังคับตัวเองเกินความสามารถ อย่าบังคับบางคนเนี่ยอยากจะทำอิบาดะห์เหลือเกิน จนกระทั่งฝืน ถ้าเป็นในยามค่ำคืนนี่ก็อาจจะงงนี่ก็พยายามฝืนอยากจะทำอิบาดะห์จนกระทั่งบางทีก็ต้องเอาเชือก มาจับไว้นะมาจะได้เพราะบางทีมันอาจจะล้าอะไรก็จะได้จับเชือกอะไรต่างๆซึ่งอันนี้ก็ไม่ถูกต้อง ถ้าไม่ไหวก็พักผ่อนมีกำลังก็ทำ ถือศีลอดพยายามให้มีอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าฝืนจนกระทั่งร่างกายแย่หรืออาจจะป่วยไม่สบายก็ฝืนเพราะอยากจะทำอิบาดะห์ไม่ใช่ ศาสนาอิสลามศาสนาของเราสอนให้เราทำอิบาดะห์แต่พอดี ไม่เลยเถิดไม่สุดโต่งในทำอิบาดะห์อย่างที่เราได้เคยบอกไปแล้วนะครับตามหะดีษที่ได้มีหรือที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ตรงนั้น นะครับฉะนั้นจากตรงนี้พี่น้องหลายครับ การที่เราทำอิบาดะห์เนี่ยถ้าเราทำ ฝืนนะ ฝืนเนี่ยแน่นอนครับคนเราจะฝืน อย่างเช่นการละหมาดแล้วฝืนแต่เราง่วงแต่พี่ อาจจะอะไรครับขออะไรไปโดยที่เราจะขอต่ออัลเลาะห์กลับไปอาจจะเป็นการตำหนิเป็นการด่าเป็นการว่าตัวเองไปก็ได้เพราะสมองความคิดเนี่ย มันสลืมสลือมันไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อย นะก็กลายเป็นว่าที่จะขอก็กลายเป็นอาจจะเป็นว่าหรือด่าตัวเองไปก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น นะแล้วก็การที่ฝืนไปบางทีล้า ทำล้าบางทีอาจจะทิ้งไปเลย นะอาจจะทิ้งไปเลยเหนื่อยโอ้ไม่เอาละ เอากลายเป็นว่าอามันที่ดีเนี่ยซึ่งว่าให้มันอยู่สม่ำเสมอมันอาจจะน้อยหน่อยแต่ให้สม่ำเสมอ นะไม่ใช่ว่าทำเต็มที่พอแล้วเต็มที่ก็ทิ้งไปเลย2 เดือน3 เดือนแล้วคอยมาทำใหม่ เราอาจจะทำน้อย แต่ว่าให้มันมีอยู่แบบสม่ำเสมอเนี่ยคือสิ่งที่อิสลามได้สอนเราว่าให้เราทำอามันปฏิบัติอามันเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ นะไม่ใช่หักโหมทำเต็มที่แล้วก็ทิ้งเลยแล้วก็อีก3 เดือนอีก4 เดือนมาทำอีกทีไม่ใช่อย่างนั้นแต่ให้พยายามต่อเนื่องนะครับ นี่ก็เป็นหะดีษอีกบทหนึ่งหรือเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งซัลมานอัลฟาริซีรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็ได้เตือนได้นะซีฮะห์ท่านอบิดดารดะว่าพยายามให้สิทธิของแต่ละ ฝ่ายเนี่ยสิทธิที่จะให้กับอัลลอฮ์สิทธิที่ให้กับตัวเองกับครอบครัวเนี่ยให้เราทำให้เราให้สิทธินั้นให้ดีที่สุดให้สมบูรณ์ที่สุดนี่คือสิ่งที่อิสลามนั้นได้สอนกับเราบอกกับเราและสิ่งที่ท่านซัลมานได้บอกไว้ที่ว่านบีว่าซอดะกอซัลมานซัลมานพูดถูกแล้วเป็นการยอมรับจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งที่ซัลมานนั้นได้บอกกับท่านอบิดดัรดะนะครับ รายการวันละหะดีษนะครับได้มาถึงในช่วงท้ายของรายการนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปก็มาพบกันในหะดีษต่อไปนะครับก็เป็นหะดีษที่25นะครับก็อินชาอัลลอฮ์ ก็จะมาพบกันในครั้งต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا. إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا، جيل زيد وأسيد.